ถึงแม้วันนี้เขาจะออกมาประกาศตัวแล้วว่าจะไม่กลับไปทำแล้ว แต่ในแง่ของทางกฎหมายเนี่ย เราสามารถที่จะไปเอาผิดได้หรือไม่อย่างไรคะ
จริงๆความผิดมันค่อนข้างจะสำเร็จไปแล้วนะถ้า
อ๋อค่ะ
ยิ่งท่านมีผู้เสียหายมาร้องเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นการ ฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่าเราอยากให้ผู้เสียหายเนี่ยเข้ามา ร้องด้วย
ค่ะ
นะครับคือถ้าสำนึกแล้วแล้วก็เลิกแล้วจะไปทำอาชีพใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวไอ้หมอกลุ่มพวกนี้ มันก็จะมีขึ้นอีกเพราะฉะนั้นใครมาทำที่เป็นการที่เอาเปรียบพี่น้องประชาชนต้มตุ๋นหลอกลวงเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมยังมีแนวความคิดว่า ควรต้องบังคับใช้กฎหมายให้เป็นที่หลาบจำ
ค่ะ
นะครับต้องไปทำไสยศาสตร์ผูกดวงกันในฮ่องกงนู่นนะ
อืม <laughs> ห้อง
คือต้องการอย่างนั้นจริงๆเลยเรียกร้องไปถึงพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่ออะไรพวกนี้
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
เข้ามาเหอะ แล้วเข้ามาสัก10 คน นะครับ ก็ถือว่าครบองค์ประกอบแล้ว